สวัสดีค่ะ พบกับ ISUZU ก้อยโปรแรงนะคะ วันนี้ส่งมอบรถนะคะ ให้กับน้องคนสวย ชื่ออะไรคะ
ไว้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มากับแฟน
ใช่
ชื่ออะไรเอ่ย
ใช่
ครับชื่อเบียร์ครับ
ค่ะ คุณไว้กับคุณเบียร์นะคะเจอก้อยได้ยังไง
ค่ะ
เออ
ค่ะอ่ะจะ
ก็
ยังไง
มีพี่แนะนำมาครับ
ค่ะมีพี่แนะนำมานะคะ
ใช่
แล้วจบจริงตามโปรที่คุยกันไหม
จบจริงครับตามโปร
ค่ะ ถามนิดนึงว่ารอสัญญานานไหม
ไม่นานค่ะแป๊บเดียว
ค่ะกี่วันบอกเขาไปหน่อยกี่วัน
ได้เลย <laughs> ไม่เกิน1 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ แล้วของเราเนี่ยประกอบอาชีพอะไรคะ
อันนี้ทำงานอยู่ในห้างนะคะ
ค่ะทำงานในห้างนะคะ
ค่ะเป็นพนักงานเชียร์ขายสินค้าค่ะ
นะคะ ออกได้จริงนะคะ จบจริงตามโปรวันนี้มารับรถแล้วนะคะ
ใช่
ก็มีฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถนิดนึงว่าซื้อกับพี่ง่ายยังไง
ค่ะก็ซื้อกับพี่ก้อยนะคะซื้อง่ายมากนะคะแล้วก็ไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายนะคะรอแป๊บเดียวได้รถเลยค่ะ
ค่ะ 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 อันนี้ก็คือ confirm นะคะ ว่าออกรถได้จริงตามโปรนะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปส่งมอบรถก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ